เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเต้นนะครับ วันนี้เรากลับกับเกม Rise of Tomb Raider Part ที่ สิบสี่ กันแล้วนะครับ ก็เป็น สิบสี่ทับสองกันสองทับสองนะครับ ก็ เรามาเล่นกันต่อเลยดีกว่านะครับ กับการมาที่นี่นะฮะไปะ ที่ผมไม่ใช่อะไรผมกลัวคลิปมันยาวไงมันยาวแน่ๆเลยเอ้ย อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้อ๋อตรงนู้นบนรางมีของนะฮะ ว่ากันว่าไป อืม ของบางที่เราต้องว่ายไปดูหรือเปล่า ผมว่ามันต้องมีแบบว่า อุ๊บ โอ้อย่างนี้ยืนได้วะ จม เอาจริงว่ายิ่งดูยิ่งหลอนนะเนี่ยทำเล่นไป เมื่อกี้เห็นของเรามาเก็บของก่อนครับ เฮ้ยเหมือนเหมือนปากทางเข้าเลยวะใช่ปะ ไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่นะ ไม่น่ามีอะไรด้วยซ้ำไป เดี๋ยวไปดูก่อน มีรางว่ะ รางตรงนี้พัง น่าจะต้องการการทำลายครับรางเนี่ยใช่ไหม ปึ๊บ น่าจะไม่มีอะไรครับน่าจะอย่างนั้นแหละ รางกลางมีนะฮะเอ้ยรางกลางไปได้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูพวกขอบแมปก่อนนะเอ้ยตัวนี้ แอบทำยังไงจะขึ้นได้
There must be a way to get past.
หมอต้องพังใช่ไหมโอเค โอเคแสดงว่าเรา ต้องไปว่ามันเหมือนบังคับให้เราไปที่เดียวเลยเว้ย ทางนู้นน่าจะไม่มีอะไรครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน เออวันแรกมันเห็นของอยู่บนนู้นนี่มาปะ ไปครับ ผมกลัวมันยาวไงเฮ้ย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 
Careful.
ใช่เพื่อนต้องระวังครับลาล่า อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่เหรอ ไปดิ ปลูกติด โอเคมีอะไรบ้าง นะ
There must be a way to rotate the platform.
มีหุ่นกำแพงแต่ว่าเต็มไปแล้ว ก็มีเก็บคัมภีร์ครับ
I knew the rest.
stop อ่านเอา stop stop อะไรเลย stop อ่านเอา หุ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ มันต้องมีของนี่เข้ามาขนาดนี้นะฮะ นี่เก็บไม่ได้แล้วก็มีเฮ้ยอะไรวะ
Forced to pray.
ถูกบังคับให้ภาวนา อือ มี มีไม่ใช่ทางไปนะแต่ว่าเมื่อกี้ผมมองไปมันเห็นของอยู่เหลื่อมเหลื่อมนู่นเลยเนี่ย ใช่ป่ะเดี๋ยวผมคิดไปเองวะ ไม่มีแล้วครับน่าจะไปแล้วโอเค โอเค อันนี้ก็ต้องทำอะไรครับต้องดันเหรอ หืม อ๋อกดชิปคือปล่อยโอเคดัน ดัน อืม What the fuck มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อมันมีอะไรดันตรงนี้ทิ้งไว้ คือผมต้อง ทำให้มันมีโมเมนตัมใช่ไหม อ๋อมีกล่องตรงนี้กูมองไม่เห็น
An old ring.
อือฮึ ต้องหาโมเมนตัมให้มันพุ่งลงไปนะฮะสักครู่นะครับดูก่อน ว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับเฮ้ยนี่อ่ะ อันนี้คือเอาออกเปล่า
Oh, no good. Something's holding it down.
ต้องหาอะไรเกาะไว้ให้มันนะ ไม่ใช่ นี่มันต้องหาอะไรมาหมุนให้มันนะฮะสักครู่นะครับ โอเคเราเราดูเชือกตรงนี้ก่อนนะหนึ่ง แล้วก็มีเหลี่ยมฝั่งนี้ อือฮึ อือฮึ ดูให้ดีนะฮะ ผมไม่อยากจมนาน อ่าฮะมันบอกต้องหาอะไรมาพันอ่ะผมลองดูก่อนนะ อันนี้มันคือเราหมุนเลือกด้านซ้ายขวานะครับน่าจะเกี่ยวกับไอ้นี่ลงแหละนะฮะแต่ว่า ต้องดูก่อนว่าเชื่อมกับอะไรนะครับสกูเดอร์ โอเค ลองดึงออกมาก่อนครับ โอเค เหลี่ยมนี้อุ๊บ ไป โอเคติดละ อ๋อไม่ติดเว้ยอ๋อคืออะไรวะเนี่ย อ๋อนี่อ๋อ อ๋อเป็นแท่นอย่างนี้ อ๋อแค่เนี้ย อ๋อแค่นี้บอกโอเค โหเอ้ยแล้วกูก็กูเกือบกูเกือบยาวแล้ว อ่ะแล้วดันด้านนี้ไม่ได้ด้วย ไม่มีที่ให้ดันแน่ ได้แหละโอเคต้องอ๋อเหลือที่ให้พักหน่อยไป อืม แล้วก็ล่วงหล่นไปตามกาลเวลาครับมันน่าจะพังตรงนู่น โอ้ โอ้โห หลายกาด หลายกาด
Okay, not subtle, but effective.
ป่ะ ดูตรงนี้ต่อครับ โอ้โหอันนี้ก็มีเหมือนกันว่ะ
Have to find a way to raise the cart.
อ๋อเดี๋ยวไปดูเรดครับแล้วผมเข้าไม่ได้ ต้องกระโดดอ๋อโอเค โอ้มีทางนี้ด้วยว่ะ อ๋อโอเคเดี๋ยวดูก่อนนะครับเข้าไม่ได้เดี๋ยวต้องปีนนะครับสักครู่นะครับ ไปทีละอย่างไปทีละอย่าง
A pair of gambling dice. Common thing for soldiers, but these are a little more
โอเค โอเค เราต้องหาวิธีเอารถอ๋อเอารถมาอยู่ตรงนี้ให้ได้นะครับ ไปขึ้นไปก่อน ดูของกันครับไม่มีอะไรโอเคปะ ไปกันครับราราคอฟ เฮ้ยตรงนี้มีกระพริบมีตัง ไม่ใช่ตังว่ะเป็นหนังกับอะไรก็ไม่รู้ อืม แล้วผมจะเอารถคันนั้นขึ้นมาวันนี้ได้ไงดีกว่าอย่างแรกเลยนะฮะ เอาหรือว่า ต้องลองครับของพวกนี้ นี่ไง โอ้ my god shit เฮ้ย อ๋อ โอ้ my god shit แล้วก็มีนี้ใช่ไหม แล้วไงต่อครับ ติดอะ ถอยหลังกลับมาก่อน <coughs> ผมต้องคิดก่อนนะว่าคือยังไงฮะ อันนี้คือ หล่นมาแล้วนะฮะแล้ว
There's something blocking the cart.
มันมีบางอย่างบล็อกใช่เพื่อน ต้องหรือว่าเราต้องทำให้มันชิดก่อนวะเออเอาใหม่อะ มันต้องชิดวะ เนี่ย ชิดแล้วชิดแล้วหมุนใหม่เหรอว่าไง ขอไปทางนู้นลองดูครับ ปึ๊บ โอเค ไม่ได้วะ โอ้ยไม่ได้วะ มันมีบางอย่างมาบล็อกรถมาเราเอ้ยนี่อ๋อมันก็กดได้นี่แล้วมันเมื่อกี้มันไม่ขึ้นให้ผมอ่ะ แล้วเมื่อกี้มันไม่ขึ้นจริงๆ เห็นใช่ไหม หลักฐานเห็นอยู่ตามตามตาว่าเมื่อกี้มันไม่ขึ้นให้ผมกดแล้วผมจะทำยังไงหรือเป็นเพราะผมจะไม่ลากวะ โอเคเขาไปแกนกลางก่อนครับ ปุ๊บโอเคปล่อย แล้วก็มาตรงนี้ ปุ๊บ ดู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  โอเค puzzle นะฮะเพราะว่า ต้องลงไปหมุนข้างล่างให้มันกลับมาเหลี่ยมเหลี่ยมทางนอนนะฮะ อ๋อนี่หมุนซ้ายอันนี้จะหมุนกลับใช่ไหมอันนี้มันจะหมุนกลับ วันหนึ่งผมคิดก่อน บิดขึ้นอันนี้มันจะหมุนหมุนไปทางนี้เท่ากับว่ามันจะหมุนกลับมันจะหมุนกลับเท่ากับเราต้องให้มันมาเอ็นมาหาทางซ้ายนะ ให้มันเอี้ยวทางนู้นอ่ะเออเอี้ยวเอี้ยวไปฝั่งนู้น เออให้มันเอี้ยวไปทางนู้นโอเค เพราะมันจะตีกลับถูกปะมันตีกลับนะฮะ ไม่ใช่ก็แค่อีกทางแค่นั้นแหละ นี่ไง แม่ ช่างดู smart ไฮโซเก๋กูด
Hope it doesn't all just collapse.
ปุ๊บ โอชิต ตึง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  เออ what the fuck ฮู้ ฮู้ ฮู้
It worked. Glad it's still standing.
ใช่ ได้ได้ผลครับ สุดสวย สุดสวยแปลว่าสวยสุดๆทุบอะไรไม่ได้เลยครับอ๋อเสียงโทรศัพท์ฉันโทษที ไอ้ข้างกำแพงนี่ผมทุบไม่ได้เลยเนี่ย อ๋อ ฮะคัมภีร์โอ้โหต้องอยู่ถูกเหลี่ยมซะด้วย
The wealth of
อ่านออเดอร์ ขออนุญาตเก็บของลำลองธรรมดาไปก่อนครับ โอเคดูยืนยืนยืนหาดูของลำลองก่อนครับ มีกล่องซ้ายมีถ้วยขวานะ โอเคมีแค่นี้นะฮะ ไป เฮ้ย ไม่เป็นไรครับอันนี้จะเป็นอ่า skill นะถ้าเป็นแท่นอย่างนี้นะครับ ไป
The tenth century codex, detailing the Byzantine knowledge of mining and metalwork.
Geologist ฮะ คืออะไรอ่ะ บอกให้ผมกด E E ทำไมอ่ะ ขอเวลาขุดอะไรพวกเนี้ยเหรอ อ๋อได้แร่พิเศษ เยตามอนแร่พิเศษอย่างนี้ ไม่ลองไม่ได้แล้วอ๋อเต็มแล้วโอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค อันนี้ก็ได้เวลากลับครับผม เฮ้ย อ๋อทางกลับเรากลับทางน้ำนี่หว่าลืมลืม ไม่มีอะไรใช่ไหมผมขอสำรวจแป๊บนึงได้ปะขอบคุณครับ เพราะว่ามันจะมีถ้ำให้เราไปเก็บของธรรมดาอยู่ผมจะไปถ้ำไปอยู่ไปหาเก็บของธรรมดงธรรมดาอะไรเงี้ย โอเคไม่มีอะไรครับ สำรวจก่อนเนี่ยเพื่อความชัวร์นะเพราะว่าเกมหาเหวนี่ยิ่งซ่อนอยู่ เฮ้ยทางนู้นมีไฟอะไรวะน่ะ แต่ความรู้สึกผมคาดว่ามันน่าจะไม่มีนะ มีปะวะ ไม่มีครับไม่มีโอเค ไปกันต่อ <coughs> อ๋อไม่ได้ต้องเกาะเท่านั้นด้วย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปีนปีน ปีนไป อ๋อเราถลายมาทางนี้ โอเค ปึ๊บ เฮ้ยอ๋อมันอ๋อ ต้องเกาะเองลืม เออ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเกาะโอเค เออโอเคอุ้ยอ้าว เออโอ้โหอะไรของกูวะเนี่ย ต้องต้องชิดขอบเลยเหรอ โอ้โหก็ก็สุดเกินอันเนี้ย เออ ไปเกาะ เฮ้ยฝั่งนู้นผมข้ามไปยังวะ ผมว่าผมยังไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นนะ อ้าวเฮีย พวกกูยังไม่ได้ข้ามไปนะฝั่งนู้นอ่ะเออ เอาแล้วเอาแล้วทุกคนว่ะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ไปนะใช่ไหมผมก็จำไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นเรื่องของ part ที่แล้ว ผมจำไม่ได้ว่าเราหล่นมาจากฝั่งไหนอะ แต่ทางนี้ทางกลับเราแน่ทางเนี้ย อู้ โอเคแสดงว่าไม่ใช่แล้วครับ แสดงว่ามันไม่ใช่ทางไปต่อหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าสองทีแล้วนะฮะที่กระโดดไปแล้วไม่ถึงนะฮะ ช่างมันอื้อเกาะ อื้อ อื้อโอเค เอาขึ้นไปดิ ใช่ไหม มันมันใช่ทางไปต่อป่าวะ หันหน้าไปมันเหมือนจะไปไม่ได้เลยเนาะ เออช่างมันนะเฮ้ยหรือผมว่าไปได้นะเว้ย ยังคงเชื่อในไม่เชื่อแล้ว เออกูไม่เชื่อแล้วกูไม่เชื่อตัวเองแล้ว หลังจากนี้กูจะไม่เชื่ออะไรอีกแล้วเออเออโอเค พอครับสองสามสามสี่รอบแล้วไอเวน อืม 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 <laughs> ระยะแค่นี้ผมยังต้องกดปะโทษทีครับ เสียเวลาหน่อยแต่อร่อยนะ แต่มันก็ไม่ได้นานมากนี่หว่าแต่ว่าถ้ารวมกับ part ที่แล้วมันจะนานไงผมก็ขนาดผมตัดอะไรตัดรัดตัดตอนไปแล้ว โอเค ทางไหนวะอ๋อทางนี้อ๋อนี่มัน อ๋อมีเกาะได้อย่างนี้ อ๋อ มากอกชิกอะ อืม ไม่มีอะไรครับป่ะ เฮ้ย อ๋อนี่ต้องใช้ตัวช่วยนี่หว่าลืมไป ฮึบเวียง ป่า let's go ก็แวะแคมป์ครับ อย่างอื่นเลยเรื่อง skin ล่ะ ผู้อยู่รอด นี่คืออะไรครับอ๋อ โอ้ อันนี้คืออะไรครับอืมไม่เกี่ยวครับ แล้วหมีป่านี่คืออะไรครับยิงโอ้ธนู อ๋อ เฮ้ยผมอยาก triple shot แต่เราต้องเล็งหัวใช่ไหม โอเครู้เรื่อง อาวุธมีแต่ปืนพกที่สามารถอัปเกรดได้แต่ว่าเป็นพกธรรมดาพกที่เราใช้มันไม่แรง แต่เร็วนะฮะ แต่พกอันนี้ เร็วแต่แรงแรงแต่ไม่เร็วนะฮะ อืม เฮ้ยมันมีแต่ตัวนี้โอ้โหแต่ตัวนี้แม่งดีกว่าตัวนี้มันเร็วไง เอออันนี้มันได้แค่เร็วแต่มันไม่แรงมันเบามากเลยผมเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ก็ได้มะ นี่เห็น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 ด้วยนะเนี่ยแบบว่ากลัวกลัวยิงเบาเกิน เฮ้ยมันบอกสร้างกระสุนอะไรวะเมื่อกี้ นี่เหรอ สร้างกระสุน อ๋อเต็มหมดแล้วเนี่ย อ๋อโอเคอ๋อเราจะเก็บหนังพวกนี้มาคราฟครับ แต่โดยรวมผมก็มาไกลแล้วเหมือนกันนะเนี่ยทำเล่นไป ไปออกออกจากถ้ำกัน เนี่ย โอ้มันภารกิจพวกนี้เราต้องเดินไปเจอเองนะ
There are treasures inside that could help us now.
ไปดิเพื่อน
What can I help you with?
พานี้เข้ามาเพื่อ ฟาร์ม
Jacob told me you've got a knack for exploring.
อือฮึ
There are more old places, tombs all around the valley. You may have seen the wards placed there to frighten children. It's not superstition. Those places are dangerous, but they also hold relics of our former glory. Not just trinkets,
อืมโทษที
knowledge. I believe we need that wisdom now more than ever. A decade ago, I'd have gone myself, but now I could use your skills.
อือฮึ
The scouts tell me you've already been inside one of the old tombs. Would you share what you've learned with us?
อืม
Of course. They belong to your people.
ภารกิจความลับโบราณแปดจาก เก้า
We don't have much,
แปดจากเก้าสุสานเหรอ
but I have these old coins. If gold has value to you, I can give you some for every secret you find.
ถ้าว่าทุกทุกอ๋อโอ้ยโหพระโอ้พระโหมาอีกแล้ว
You there! Maybe you'll be able to help us with these machines.
โอเคครับผมโอเครู้ เรื่อง
We can't have these things in the valley unchecked.
อ่ะฮะ
What can I do?
These invaders have a new tool to threaten us with.
พันนี้ฟาร์มยาวๆไป
Small helicopters piloted by machine. Drones, they tell me. The things don't fight back, but they've got what looks like a camera inside.
อือฮึ
They're mapping the valley, and we're losing our advantage. I've been able to bring a few of them down, but with those weapons I expect you'll have better luck. Will you help?
อือฮึมาดิ Ancient Hornbow
I'll bet I can take a few of them down.
The more the better.
อ๋อโหแต่ละจุด
Come see me again when they're dealt with.
นู่นอยู่บนนู้นอ่ะอันหนึ่งอ่ะไปดิเพื่อนเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยเสือเสือมองไม่เห็นเสือควายอะไรสัตว์มาดิเฮียตายซะอีเวนเอ็มคนละระดับกันไอ้น้องโทษทีเก็บไปหนึ่งช็อตเดี๋ยวขึ้นไปดูของครับว่ามีอะไรบ้างอืมโอ้โหเสือแม่งเอาขึ้นมากินบนนี้เลยเหรอหิวก็หายนะวัยรุ่นเอ่อมีแต่ธนูครับไม่มีอะไรที่น่าสนใจเท่าที่ควรไปเสือแตกเฮ้ยไปไหนแล้ววะโอเคไม่อย่างน้อยเราได้ของไงคืออย่างน้อยเราได้ของครับมันไม่มีปัญหาหรอกนี่นี่แถวนี้แถวนี้ไป โอ้โหเฮียอยู่นู่นเลยอีกอันหนึ่งอะ โอเค จ้า
Have you dealt with the rest?
I think I got the last of them.
That you did. They may send more, but at least we can make it hard on the bastards. We're grateful for your help.
แต่ผมเพิ่งทำไปแค่หนึ่ง
I'm here to help. What can I do?
We're trying to fortify as many of these towers as we can. Most of them were badly damaged in last year's floods. We've got the repairs in hand, but I need some extra supplies from around the valley.
อือฮึ
If we can get these towers repaired, it'll give us an advantage over the invaders, and it'll help us reach the upper levels of the ruined towers.
จัดไป
Will you help?
อ่าฮะ Battle Worn Outfit มาดีครับผม
I'll see what I can round up. Here you are.
รวบรวมไม้เนื้อ แข็งและหนัง
This should be everything you asked for.
กวาง อ้าวครบแล้ว
Good, good. Leave some of the supplies in the basket there, and we'll finish the repairs. But I need you to bring the rest of the supplies down to the tower by the lakeshore.
ผมได้ ผมผมมีอยู่แล้วอะ
When you're done, meet me back here. Thank you.
เออ
Bring them back to me when you found them.
คือเหมือนผมเพิ่งรู้เยอะรู้เยอะเลยเนาะ หอคอยที่สองอยู่ไหนอะ อันนี้คือหอโอ้โหเขี้ยอยู่นู่นหอคอยที่สองไอเวน
You didn't have to risk your life to fight with us, but you did.
เอาเนี่ยเหรอ
What can I do?
เอ้าไอเหี้ยอ๋อกูต้องไปตรงนู้น
We need food and shelter for those that can't fight. We'll make emergency rations from dried boar and mushrooms.
อ๋อโอเค
It's better than it sounds, but I don't think I'll be able to gather nearly enough. If you could track and kill a razorback, as well as bring the rest of the ingredients, we might be able to keep everyone fed.
อ่าฮะ
For another day at least.
เอาดิมาดิโอ้โหไปมา เดี๋ยวไปเอาเหี้ยเหี้ยเหี้ยไม่ได้เหรอไม่ได้นะโอ้ยโอ้เออเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ดึงที่มีอะไรวะ เออ เออดีเหมือนกันให้สำรวจด้วย โอเค รู้เรื่อง สามตัวที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ๊บเรียบร้อย แล้วผมยังต้องกลับไปส่งภารกิจอีกนะ เพราะว่าภารกิจอยู่ตรงนั้น ผมยังออกไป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  โอ้ไม่เฮลไปนะครับ
How goes the hunt?
Will these do?
โอเค
Yes. Yes, I'll start drying the meat, but this... this should be enough for now. Thank you again, Lara.
Glad I could help.
โอ้ ภารกิจสำเร็จกระจายเลยครับ นี่ไง โอ้ยผมพลาดจัด มันชี้อยู่ข้างล่างแสดงว่าอยู่ตรงแถวข้างล่างนี่ครับ นี่เหรอ หอคอยด้านล่าง อ่ะไม่เอา ฮะ อ๋อนี่อ๋อ แล้วผมก็ต้องถอกระดอกลับไปหามัน จ้อ ส้มลำโต้ โต้ลำกื้อ
Have you visited?
I left the supplies by the other tower. Looks like you finished this one.
That we have, thanks to you. This will give us an edge over the invaders. We need all we can get.
แพทเทิร์นวอน เรียบร้อยครับ ภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้น แล้วก็ มีข้างบนเป็นเหรียญโบราณอ่ะ มันบอกให้เราเก็บเหรียญโบราณให้ครบเก้าอัน ซึ่งผมเก็บไปแล้วแปด แสดงว่าเหรียญโบราณคือของพวกนี้แหละ ผมว่าใช่ นะ ยังไงก็ใช่ ผมว่า ดูก่อน เอ่อ เหรียญโบราณไปทางนู้น ผมทำไม่เหลือแล้ว โอเค วันนี้ก็จบแม่งแค่นี้แล้วกันนะ ผมไม่รู้นะผมจะใช้อะไรดีนะ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงให้มันผ่านนะครับ ก็ เออ ช่างแม่มันนะ ก็สำเร็จไปแค่สามจากสี่ แสดงว่าเหลือแค่ไอ้นี่แหละ อันเดียวนะครับ ก็สำหรับนี้ผมก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมว่ายังไงผมจะกระชับคลิปให้มันเหลือนิดเดียวอยู่แล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะ คลิปมันก็คงไม่ยาวมาก ยี่สิบสามสิบ นาทีก็หมดละ ไปละ จุ๊บๆ เจอกัน